รู้ผลแล้วครับพี่งานเพลง็นไงบ้างคะคงานเพลงมาเรื่อยๆค่ะก็ใกล้จะปล่อยซิงเกิลใหม่ล่าสุดแล้วนะคะเร็วๆนี้ฝากทุกคนด้วยคือพรุ่งนี้ค่ะพรุ่งนี้เ,ออ <laughs> เร็วมากพรุ่งนี้ค่ะเป็นซิงเกิลใหม่ล่าสุดแล้วนะคะ,อะบอกได้หรือย,อยังบอก บอกได้แล้วแหละ <laughs> ลืมอาไลกรุ่มนะคะก็ถือว่าเป็นสีสันใหม่นะคะสำหรับชีวิตของตายด้วยในเส้นทางเพลงลูกทุ่งด้วยแล้วก็อยากให้ทุกคนมาชาเลนจ์ด้วยกันเยอะๆแล้วก็ฟังกันเยอะๆแล้วก็ส่งกำลังใจกันเข้ามาเยอะๆค่ะปนี้จะได้เห็นพี่ตายเต้น ใช่ใช่ <laughs> ไม่รู้ว่าจะออกมาในแนวไหนนะคะแต่ว่าคือคือคือคอ,อยากจะใช้คําว่าเพลงเต้นแบบตายนะคะเพราะว่าเราไม่ใช่สายแดนใช้คขาแบบตาย <laughs> แบบตายคือก็จะเต้นได้ในในศัก,กยภาพที่ตายมี <laughs> แล้วก็ซ้อมอย่างเต็มที่คืออัดวิดีโอไว้แล้วเราก็ไปซ้อมด้วยตัวเองแล้วก็คิดว่ามั่นใจมากที่สุดแต่ว่าสุดท้ายแล้วอ่ะเราจะตั้งคําถามกับครูตลอดว่าทำไมพี่่ายเต้นไม่เหมือนน้องๆงแดนเซอร์ er <laughs> ตลอดเลยแต่ว่าสนุกมากนะคะ สนุกมากวันแถธรรมก็อยากจะให้ทุกคนฝึกเต้นกันเยอะๆนะคะโดยเฉพาะท่า,า,าท่อนฮุกนะคะอ,อยากให้มา,าเป็นกำลังใจให้พี่ไต๋หน่อยว่าเออมันเป็นอีกหนึ่งเพลงที่พี่ไตตั้งใจมากน,มานานไหมเหรอคะเขาเขาต่อท่าได,ได้ได้วันละท่อนเองเนาะได้วันละท่อนก็เจอครูอ่ะหลายครั้งอยู่แล้วก็พี่ไต๋ก็อัดวิดีโอมาแล้วก็ซ้อมโดยตัวเองเนาะประมาณ20กว่าวันือซ้อมทวนทวนทวนแล้วก็อัดอัดให้เขาด้วยให้ทีมงานด้วยแล้วก็มารวบรวมกัน ก็ถือว่าอาจจะช่วงมโงบินไม่เท่ากับน้องๆหลายๆคนแต่ว่าเราพันของความาตั้งใจเนี่ยมีเต็มร้อยแน่นอน,นท่าคือพี่ตายบ้างไหมคะออตอนแรกก็ส่งท่ามาให้โอ้โหแบบมือมาเป็นลราวิงเลยไม่รู้ว่าพี่ตายก็บอกโอ้เราสายร้องเนาะเราไม่ใช่สายเต้นปรับให้พี่ตายหน่อยกังวลว่าถ้าวันหนึ่ง ไปหน้าเวทีอ่ะเราจะต้งร้องด้วยเต้นด้วยเกรงว่ามันอาจจะมาไม่ได้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์ปรับให้หน่อยจะได้เต้นได้ด้วยร้องได้ด้วยป <laughs> ีนี้ันแฟนจะเซอร์ไพรส์ไหมว่าไม่ค่อยได้เห็นพี่ต่ายแบบออกขยับแข้งขยับขา <laughs> เขาก็เห็นพี่ต่ายยกยกเขาก็ค่อนขอ้างเซอร์ไพรส์กัน <laughs> <laughs> ยแต,แต่ว่าก็ลุ้นตัวเองด้วยเหมือนกันค่ะเวลาเอ็มบีมันเสร็จแล้วเรียบร้อยเราก็อยากเห็นผลงานเต็มเทมของเรา เราก็พยายามอยากให้ทุกคนได้มาร่วมชาเลนจ์กันนะคะแล้วก็ส่งข่าวทุกคนอยู่นะคะซึ่งเดี๋ยววันที่ปล่อย M v ีไปจะให้ทุกคนได้ร่วมสนุกกันแน่นอน,นะคะ่ตัดงเต้นให้ดูก่อนน่สะโอ้ยที่วโ,โอ้ยอยู่นะกล้องเยอะๆแล้วเขิน <laughs> เห็นแว่าแฟนคลับเขาแซวกันว่าที่พี่ไตยเต้นเขาแบบเป็นสิ่งมหัศจรรย์ที่แปดของโลกอะไรเงี้ยสิ่งมหัศจรรย์ที่แปดเลยเหรอครับใช่เขาบอกอย่างนี้แสดงว่ามันแปลกจริงอะเนี่ยโอเคคะก็ก็เต็มที่อะเต็มที่ถ้าหลายๆคนคืออุ้ยมันเป็นความแปลกใหม่หรือว่าทุกคนเห็นแล้วมันรู้สึกว้าวแล้วก็เราก็ดีใจเนาะจะได้พัฒนาศักยภาพที่ที่เราเรามีอันอาจจะแบบน้อยมากๆเนี่ยให้มั่นใจมากขึ้นโอกาสหน้าถ้ามันมีเพลงเร็วเราก็อาจจะมั่นใจมากกว่านห้ ค <c oughs> ่ะเมื่อก่อนอะ่ะอยู่กรุงเทพบ่อยเป็ถือว่าเป็นเซ็น,นเตอร์หลักนะคะแต่ว่าตอนนี้พอเรามีรีสอร์ทนาไทายนาตายที่นครนาย,ยกที่นั่นก็คือพยายามที่จะไปเจอเจอทุกคนทุกวันเสารออ์อาทิตย์นะคะให,ให้ได้ถ้าเสารออ์อาทิตย์ไหนไม่มีงานจ้างก็จะพยายาม ประกาศลงเพจนะคะว่าไปเจอกันได้นะคะไปทานเครื่องดื่มไปเช็คอินก็อย่างมเมื่อคืนก็เพิ่งเดินทางมาจากที่นาไทยนะคะเพื่อมาร่วมงานแล้วก็วันไหนที่ไม่มีงานคอนเสิร์ตก็ไปเจอกันที่นาไทยได้นะคะ mm hmm. ซึ่งตอนนี้ก็ต้องขอบคุณที่ทุกคนให้การต้อนรับอบอุ่นมากแล้วก็ไปกันเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้มีคาเฟ่แล้วแล้วก็มีครัวเล็กๆนะคะซึ่งห้องพักก็จะเป็นสไตล์แคมปิ้งเป็นเต็นท์กระโจมซึ่งก็มีไม่กี่หลังแต่ว่าการที่จะขยายต่ออาจจะทําได้ไม่มากอาจจะเป็นห้องที่เป็นเป็นห้องจริงๆที่บางคนอยากไปสัมผัสสไตล์แคมปิ้งแต่ไม่มั่นใจที่จะนอนเต็นท์ก็มีก็จะมีกลุ่มที่แบบว่าก้ากึ่งอยากไปสัมผัสแต่ไม่กล้านอนเต็นท์เราอาจจะ ทำเป็นห้องพักขึ้นมาแต่ว่ายังเป็นโครงการในอนาคตอยู่คือขยายขยายอาจจะไม่ได้ขยายใหญ่มากได้อยู่ประมาณเท่านี้เพราะว่าตัวตาเองก็ดูแลทุกอย่างแล้วก็รวมถึงบุคลากรเราไม่ได้เพิ่มมากไปกว่านี้ก็จะเป็นแบบทีมงานที่ที่ไม่ได้ไปคอนเสิร์ตแล้วก็โยกไปทํางานที่นู่นพอมีงานจ้างแล้วก็ไปด้วยกันพอไม่มีงานจ้างแล้วก็กลับไปที่นาอย่างเงี้ยค่ะค่อนข้างที่จะต้องบริหารบุคลากรที่เรามีให้ให้ได้คุมทีสดนะคะสำหรับการทําที่ขนาดที่ได้งคาอาจจะ เจอปัญหาแบบคนมาพักแล้วแบบคงเยอะเกินบางครงนี่ผู้ตายเจอไหมเยอะค่ะก็คือถือถือว่าเป็นเรื่องธรรมดามากปกติมากๆแล้วก็ค่อนข้างเข้าใจผู้ประกอบการนะคะที่ที่ทำธุรกิจเรื่องบริการที่พักนะคะซึ่งเวลาเราไปอ่ะแม้แต่ตัวเราเองบางครั้งบางทีเราเราไปแล้วเราจะมีความต้องการมาเป็นอันดับแรกนะคะซึ่งต้องการในแต่ละคนอ่ะมันไม่เหมือนกัน คือมาตรฐานแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันด้วยแต่ในมุมของเราเราก็จะพยายามอธิบายว่าที่นี่มันก็จะเป็นแบบสไตล์แคมปิ้งนะคะแบบเรามีกระโจมให้ได้นอนมีที่นอนมีแอร์มีห้องน้ําส่วนตัวให้ก็จริงแต่ว่าคือเรื่องอาหารเราอาจจะไม่ได้พร้อมเลยไปเซ็ยนยงเราอนุญ,ญาตให้ทุกคนคือนํามาแบบวิ่งย่างเองได้ซึ่งเราก็จะมีอุปกรณ์ต่างๆให้เช่าซึ่งแน่นอนว่าจะมาแบบว่าโรงแรม5ดาว อาจจะคาดหวังที่นี่ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะเพราะว่าเราก็อยากให้ทุกคนได้มาสัมผัสบรรยากาศแบบท้องทุ่งนาด้วยนะคะในขณะเดียวกันก็อำนวยความสะดวกมีครึ่งหนึ่งแล้วก็นอกจากนั้นอยากให้ทุกคนได้ทํากิจกรรมเตรียมอาหารปิ้งย่างไปเองมันก็จะได้แบบสนุกขึ้นอย่างเงี้ยที่สุดคืออะไรคือที่แบบค่อยมากเลยอันนี้จะเป็นแบบคุณพ่อคุณแม่พาลน้องๆแบบทัวร์เล็กๆไปสักสองสามคนอย่างเงี้ยค่ะด้วยความที่วัยของเขาสนนะเนาะเราจะห้ามไม่ได้เลย เราก็ก็จะที่นอนหมอนมุ้งกระจายแล้วก็คือันเต็มไปหมดเลยค่ะในห้องคือเราก็เริ่มใหม่มมแต่แตกหักไม่ไม่มียังไม่มีค่ะแต่แน่นอนว่าที่นอนผ้าหอม่มหมอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะอยู่กันคนละที่ตุ๊ก,าต,กาตาตุ๊กตาเก็บกันใหม่ก็ไม่เป็นไรนะครัทำตามข้อตกลงไหมครับพี่ตายแบบว่าถ้าสมมติมีอะไรเสียหาย,ยาต้องชดใช้ครัเอเยอเราก็มีเราก็มีมีกฎขึ้นมานะคะคือก็จะบอกให้ทุกคน เราจะบอกให้ทุกคนเข้าไปดูรายละเอียดทั้งหมดในในเพจก่อนก่อนที่จะมีการจองห้องพักอย่างเงี้ยค่ะคือทุกคนก็จะทราบมามาแบบ100%อยู่แล้วแต่บางคนก็อาจจะดูบ้างไม่ดูบ้างแต่เราก็จะมาอธิบายหน้าง,งานอีกทีนะคะตอนที่เช็คอินเข้าว่ากฎกติกาเราเป็นอย่างนี้ก,ก็มีค่ะแต่ว่ายังไม่ได้เจออะไรหนักๆขนาดนั้นเจอแบบว่าที่เราเข้าใจได้ว่าอ๋อตามวัเนาะ หรือบางคนอาจจะความต้องการไม่เท่ากันหรือบางงท่านอาจจะไปพัก nder, แคมปิง้งแต่อาจจะมีเสียงอำนวยความสะดวกมากกว่าน,นี้อย่างเงี้ยค่ะมันก็จะมีความแตกต่างกัน <c oughs> ย,กยังไม่มีคะ่ะยังไม่มี <c oughs> แต่ว่าอย่าเจอเลย <c oughs> เราเราเนาะคือพื้นที่ตรงนั้นแต่ว่าสิ่งที่เราเราเราการ,รันตีให้ทุกคนได้รู้สึกแบบอุ่นใจมากขึ้นเราก็จะมีแบบสายตรวจมาแบบตรวจ ตลอดน,นี่เขาก็จะบริหารมานะคะมาแบบทุกวันแล้วก็เราจะมีกล้องวงจรปิดแล้วก็ล้วก็จะ,งบงจบแ,แ,จะแบบมีทีมงานที่คอยดูแลด้านหน้าฝั่งตรงกลางแล้วก็ท้ายสุดก็จะเป็นทีมงานของต่ายที่อยู่ดูแลอยู่แล้วถ้ามีลูกค้าเลยพักค่ะเอาง่ายว่าเจอแต่ลูกค้าน่ารักใช่ใช่ค่ะก็เป็นกลุ่มแฟนเพลงน่ารักมากบางคนก็คือเป็นลูกค้าประจํากันอยู่แล้วตั้งแต่เปิดมาแล้วก็มาให้กําลังใจตลอดค่ะวันนี้จองท,ที่พักนี่ถูกจองเต็มทุกวันไหมคะ เสาอาทิตย์เนาะส่วนมากคือถ้าทุกคนทํางานที่กรุงเทพอะคือมันมันใกล้กรุงเทพอันนี้ก็ถือว่าทุกคนตัดสินใจได้ง่ายก็จะเป็นวันเสาอาทิตย์เนี่ยค่อนข้างค่อนข้างจะเต็มเพราะว่ารีสอร์ทของเรามันมีไม่กี่หลัง เราก็ทําในกําลังที่เราทําได้พอคนจองปุ๊บเต้นใหญ่มันมีทั้งหมด9หลังคือ9คนจองก็คือเต็มแล้วแล้วก็เต้นเล็กมีตอนนี้มีทั้งหมดแค่8หลังซึ่งก็ถ้า8คนจองก็คือเต็มแล้วก็ต้องก็ต้องรออาทิตย์ถัดไปกับแพซีซั่นไงบ้างครับแบบช่วงหน,น้าหนาวใกล้เข้ามาแล้วเหมือนกันเตรียมยังไงเหะคะ เต็มที่ <c oughs> ก็เตรียมพ,พร้อมโดยเฉพาะความสวยงามนะคะแน่นอนถ้าทุกคนไป onu, ไปไปพากที่นั่นก็จะคาดหวังว่าเออพื้นที่ของเราสวยให้ได้ถ่ายรูปมากน้อยแค่ไหนไปเชค็คอินหรือว่าไปทานกาแฟไปทานข้าวไปอะไรแบบนี้ค่ะคือเราก็พยายามที่จะดูแลต้นไม้ดอกไม้แล้วก็จัดมุมต่างๆให้ทุกคนได้ไปสัมผัสและถ่ายรูปเปนจริงๆจะ <kidnapped> <Mo ans> ได้เจอด้วยได้เจอแน่นอนค่ะใช้รประเทศไยดีเยี่ยมมาตลอด ต้องต้อง,ต,องต้องบอกเลยว่าคือเป็นความภาคภูมิใจนะคะก็ถือว่าเป็นรางวัลอันทรงเกียรติอีกหนึ่งรางวัลทุกครั้งที่ได้รับรางวัลนะคะมันก็เหมือนกับเป็นสิ่งหนึ่งที่นอกจากเราจะได้กําลังใจอยู่แล้วก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ทําให้เราตระหนักอยู่ตลอดนะคะเพราะว่าคือเรื่องของเพลงลูกทุ่งมันทําให้เราได้ใช้ภาษาไทยมาโดยตลอดนะคะคือส่วนตัวของตาอาจจะเป็นคนหนึ่งที่พูด ไม่ได้เกิดความมั่นใจหรือว่าการร้องเพลงก็ไม่ได้มาจากความมั่นใจหรือเก่งทุกอย่างที่หลายคนคือให้รางวัลหรือว่าชื่อชมเรานะคะมาจากการที่เรา,เาผ่านกระบวนการในการที่เราถูกฝึกมาแล้วถูกสอนหลายๆอย่างเราก็อยากจะพัฒนาให้มันดูคมขึ้นแข็งแรงขึ้นนะคะซึ่งจนทุกคน อาจจะนําไปเป็นแบบอย่างในการไปประกวดร้องเพลงก็ตามนะคะซึ่งอยากจะบอกว่ามันมีต้นน้ํามันมีต้นทางนะคะที่ทําให้วันนี้เราได้รับรางวัลก็อยากจะบอกว่าทุกคนก็มีส่วนส่วนของกํลาลังใจในในปลายทางนั้นยิ่งทาให้ให้เราอยากทําให้ผลง,งานให้ออกมาให้ดีที่สุดจ,จริงเพลงที<ๆ>่ตัดสาปลายถูกเที่ยวเกิดถูกเที่ยวเกิดจากคุณเบือหลังขาไหนเพราะว่าต้องต้องมีหลายคนถ้าถ้าเห็นขั้นตอนการทํางานเบื้องหลังของครูสลาคุณรู้น่าจะรู้ ว่าไม่เคยปล่อยผ่านอะไรง่ายๆเลยค่ะบางคนคือถ้าไปรายการผ่าน,ผ,านผ่านผ่านนี้ไม่ไม่ได้ผ่านง่ายๆสีห้าชั่วโมงขึ้นไปต่อหนึ่งเพลงแน่นอนสําหรับไต่ออราา่ไทยเก็บทุกรายละเอียดจริงๆค่ะแล้วเราก็เป็นคนหนึ่งที่ชอบจดนะคะแล้วก็ในกระดาษนี่คือมันมีเนื้อเพลงมาอย่างสะอาดแต่พอร้องเพลงเสร็จสีห้าชั่วโมงมันจะมองไม่เห็นเนื้อเพลงเลย <c oughs> <c oughs> จะเห็นทุกคาว่าครูบอกอะไรบ้างแล้วก็จะจดลงไปแล้วเราก็ เราก็จะทําให้เราจําได้ขึ้นใจมากขึ้นว่าครั้งหน้าถ้าเราจะทํางานเพลงเราจะเห็นว่าอันนี้มันอาจจะมีความใกล้เคียงกันแล้วก็จะจําได้มากขึ้นที่บอกว่าเขาต้องเป็นตัวอย่างให้กับคนณื่น ก็ถือว่ามีส่วนมากนะคะเพราะว่าคืออย่างความบันเทิงมันก็มีสิ่งหนึ่งที่แน่นอนเราจะต้องได้ฟังเพลงที่เกี่ยวกับเพลงจะเป็นแนวอีสานแนวภาคกลางแนวภาคใต้ภาคใดก็ตามนะคะคือมันนำทางด้วยภาษาไทยอยู่แล้วนะคะแตกต่างกันที่ท่วงทำนองเท่านั้นแล้วก็ประเภทของเพลงเท่านั้นเองค่ะติดตามข่าวบันเทิงได้ที่นายตะเทนทุกช่องทางกดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ